พุ่งมาไม้ปุ๊บแล้วมันก็จะตีไม้มันก็จะตีไม้แล้วมันก็จะตีไม้ แล้วมันก็จะตีไม้แล้วมันก็จะตีไม้3 ล้านรอบอ่านมึงมาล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 าเอาเกมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราชิวเฮ้ย ลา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  ในที่สุดกูขอโทษนะมึงตีไม้ครบแล้วเพื่อนกูต้องให้อภัยมึงหน่อยอ่ะมึงเข้ามานี่มา เพื่อนกูรออยู่ตรงนี้เพื่อน ตีไม้ ปัญหา ไอ้เหี้ยมึงผ่านเกจ้าว่ะไอ้เหี้ยเอามึงเองน้องมึงไม่ต้องลงตีไม้ กูปกป้องเองน้องมึงไม่ต้องลงน้องไม่ต้องลงเนี่ยนะครับใครปวดมือปวดอะไรนะครับนี่แบบนี้นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ
ปวด
ไม่ต้องเล่นครับ
ปวดขี้ได้ไหมคะ
ปวดขี้ได้ครับปวดขี้ได้ครับแค่ปล่อยไว้แล้วปล่อยวางแล้วยูพาจุ้ยครับตีไม้ ปล่อยวางยูพาจุ้ยครับเรื่องแค่นี้เรื่องแค่นี้ตีไม้
สบาย
กูตายยังเยอะไหมเรื่องแค่นี้เรื่องแค่นี้ครับปล่อยวางครับ วางจับคอนะครับสวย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 เร็ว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 บังกูหน่อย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 เฮ้ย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 ไอ้พวกไม่เจ็บนะเฮ้ย72
สั่น มันสวย
72 72
อะไรอะไรอ่ะ
เฮ้ยงงงงเฮ้ยเฮ้ยกู72โหดจัดกู72โหดจัดกู72โหดจัดเอ้าเฮียกูแข็งเอ้าเฮีย เฮียการพี่สาวใจหน่อยเฮ้ยพี่สาวลำได้พี่สาวลำได้อุ้ยเดี๋ยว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  ไปเดี๋ยวเกียร์ชาหาว่าตีปวดเนี่ยตีโดนมาเพื่อน72ตีโดนมาเพื่อน
ท่านจิตใจของคาวบอย
72ตีโดนมาเพื่อนไอ้ตีไม่โดนเลยโดนกู72ประมาณ3 ล้านรอบมามันจะพุ่งมาไม้ปุ๊บแล้วมันก็จะตีไม้มันก็จะตีไม้แล้วมันก็จะตีไม้ แล้วมันก็จะตีไม้แล้วมันก็จะตีไม้3 ล้านรอบ แล้วมันก็จะตีไม้แล้วมันก็จะตีไม้แล้วมันก็จะตีไม้
ไม่ไหว
ตีไม้
จบ กันไปหมดแล้วอะ
ตีไม้ ไอ้แกจะมึงกลัวไม้อะไรขนาดนั้นวะ
เขาลงกันไปหมดแล้ว
แล้วก็จะตีไม้ ตีไม้ ตีไม้
ไม่ไหวว่ะ
โอ้ยกูจะไป
ไม่จัง
ไอ้เหี้ย ตีไม้ ไอ้ตัวนี้กลัวไม้จริงตัวไม้จริงตัวนี้กลัวไม้จริงกลัวไม้จริงตัวนี้กลัวไม้จริงไอ้เหี้ย เฮ้ยเดินติดเดินติดเอาไม่โดน พุ่งมาดิตีไม้ ตีไม้ยังตีไม้ตีไม้
กรมอนุรักษ์ไม้จัด ไม่พับเลยนะ
โอ้โหมึงตีกี่รอบเนี่ยมึงเฮ้ยยังไหมอุ้ยอุ้ยโดนแล้วโอ้โหสงสารมึงว่ะลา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 เอาเกมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราชิวเฮ้ย ลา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  ในที่สุดกูขอโทษนะมึงตีไม้ครบแล้วเพื่อนกูต้องให้อภัยมึงหน่อยอ่ะมึงเข้ามานี่มา เพื่อนกูรออยู่ตรงนี้เพื่อน ตีไม้ ปัญหา ไอ้เหี้ยกูสารเกจามาไอ้เหี้ยเอากูลองตรงนี้มากูลองตรงนี้อ่ะ พี่ไหมเอายังพี่ไหม
รอตรงนี้
ไอ้เหี้ยไม่กูจริง
ลงบิงแล้วเว้ย
ไม่กูจริงเออเฮ้ยตีไหม
บิง
ตีไหม ยังโอ้ยจริงโอ้ยโอ้ยสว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 ยพี่เอาเอาโอ้โอเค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 
เอา เลย
เสียงหมากูชอบเรียกอะไรเหี้ยมันก็โหดไปว่ะคุณไปมึงใจเย็นพอแล้วดูกูว่าแถบเลยรอบนี้ ว้า
คุณปายโหดไป
เออกูไปโหดไปจริง เย
ฮะ
้
อะไรนะ
ฮะไม่หมายถึงคุณไปโหดไงใช่ไหมล่ะ
วะ
ใช่ไหมล่ะเออคุณไปโหดเกินตะกี้เออ โอเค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 
ต้องเบาอ่ะ
โอเคโอเคอะไรนะไม่มีนะโทษที ไม่เคยเบ้าวันนี้ไม่เคยเบ้าเลยตั้งแต่เกิดมาไอ้เหี้ย คุณไปขอบคุณนะครับคุณไปขอบคุณมาก
เอ๊ะ
เดี๋ยวขอใช้เหลี่ยมก่อน รู้ว่าเสียงแต่คงสวยเพื่อนสวยเพื่อนแต่อยากสวยเพื่อนสวยเพื่อนเข้ามาดิเพื่อนเออยัง ได้กินตะกี้นะอ่ะยูแผ่นดินไหว
มาแล้วมาแล้ว
มึงออกได้ไหมพวกกูออกได้หมดแล้วกูออกได้หมดแล้วเหลือ
ออกได้ออกได้
โอเคโอเค พี่สาวออกได้ไหม พี่สาวโดดเข้าหัวฮันโชว์หน่อยอุ้ยเชี่ยไข่ต้มตายว่ะ
ไข่ต้มไข่ต้มไข่ต้ม
ไข่ต้มไข่ต้มเอาดีๆไข่ต้ม พี่สาวโชว์ลำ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 ดึงสวยพี่สาวสวย สวยครับแบบฟู ออกไปเลยจีจี ราศี ไอ้เหี้ยดูทีไรพี่สาวโดนไล่ตลอดเอาไอ้เหี้ยเอากูเฉยเอาอะไรมึงนี่
เอา
เอา
ไม่เอากูเลย
เธอชัก
เลย
ไม่โดน <laughs> กูเสียวจัดกูเสียวจัด ครับ
เสียวเสียวเจ้า
ขอยาครับขอวนยาวๆนะครับเราจะวนตรงนี้ประมาณ3 ล้านรอบนะครับวิ่งไล่หันนะครับคิดว่าเราวิ่งไล่หันนะครับ
โอ้ยพี่คะ
อย่า ฮึบ ฮึบ ปัง วนรอบที่1วนรอบที่2โดดครับไปสวยครับสวยครับเพื่อความ toxic ครับเพื่อความ toxic นะครับ ไปไปไปครับไปครับไปครับโอ้โอ้มันเอากูเลย
ไม่เอาฉันเลย
หลอก อ่าโดนกูหลอก
อยากใส่กลับเลยนะแบบว่าอาจจะรู้ว่า
เล
EU แบบเพื่อนเจ็บมันจะมาซับก็เลยอยากได้ตัว EU
ใช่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 
ทุกคน เผยตัวตนออก
แต่อยาก ตีไหม กลัวดีกลัวดีกลัวดีเออมันจะเป็นคนนั้นก็ได้มันคิดรอบเข้าไงไม่คิดรอบเข้าจัดตัวเนี้ยใช
ฉันดูค่นนั้นเยอะเว้ยแล้วฉันแบบกลัวทุกอย่าง
เฮ้ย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 กูจะแข็ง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 เฮ้ยว้า
บ้าน
กูฉลาดพอ รู้จักเปล่าอุ้ยเชี่ยหล่อจัดเชี่ยหล่อจัดจะเป็นได้ด้วยครับสวยสวยสวยอุ้ย
ยากเออ
รวมกันเป็น999
อุ้ย โอ้ my god โอ้
My God
ขอบคุณครับก็ขอบคุณครับพอแล้วพอแล้วคุณปายทำไมเปย์เยอะขนาดนี้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับคุณไปขอบคุณนะครับพอแล้วพอแล้วพอแล้วขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับคุณไปคุณไปไม่กลัวคนใจร้ายแต่อิวไม่ใจร้ายนะครับผมบอกไปก่อนเลย สวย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 คุณไปขอบคุณนะครับแข่งแล้วทำอะไรได้แล้วน้องตีไข่โดนบ้าเย้สวยสวยขอยาครับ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 เดี๋ยวกูปกป้องมึงเองน้องมึงไม่ต้องลงตีไหมกูปกป้องเองน้องมึงไม่ต้องลงน้องไม่ต้องลงเนี่ยนะครับใครปวดมือปวดอะไรนะครับนี่แบบนี้นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับไม่ต้องเล่นครับ ปวดขี้ได้ครับปวดขี้ได้ครับแค่ปล่อยไว้แล้วปล่อยวางแล้วยูพาจูเองครับตีไหม ปล่อยวางยูพาจูเองครับเรื่องแค่นี้เรื่องแค่นี้ตีไหม กูตายยังเยอะไหมเรื่องแค่นี้เรื่องแค่นี้ครับปล่อยวางครับยูพาจูเองครับกูหลบกูหลบครับกูหลบครับกูหลบดิจิตอลครับ กูแข็งครับกูแข็งครับมึงลงเองครับมึงตีโอเคโอเคโอเค กูหลุดดีด้วยคืออะไรคืออะไรอ่ะ
ตอนนี้แล้วน้ำชอบหลุดอ่ะ
เออมาเอากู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 
พูดแต่แบบอะไรวะ
หลุดดิได้เหรอ
กูหลุดเกมกูหลุดดิกูหลุด
โดดแม่ขอยาครับไอ้นี่น้ำหลุดดิเหรอยังไปบ้างเรียบร้อยฟาดอุ้ยเหี้ยสวยสาวสวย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 ไปคนละทางไปมันจะได้งงสายตัง จริงจริงจริง
พี่
เฮ้ยโดด เอ็นเอากูไม่ลงครับกูจูห้าเครื่องครับ
พี่ฟังก่อน
เชี่ยสวยพี่สาวสวยดิ เพื่อนมึงหิวกูดิเพื่อน เฮ้ยแข็งว่ะ ไม่เป็นไรทุกคนดูแท็บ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  ว้าจับตัวดูล่างตอนไปก่อนนะครับโอจานโอจานโอจาน ฟาดหน้าแหกไปก่อนหน้าแหกไปก่อนนะครับขอยางห้าเครื่องครับขอยางห้าเครื่องครับกูบอกเลยนะกูจูแต่ห้าเครื่องอ่ะเขาดู กูจูแต่ห้าเครื่องกูยังไม่ล้มอ่ะมึงคิดว่าไงวะ มึงคิดว่าไงวะ
เขาไปตีคนอื่นเขาไปตีทำอะไรทำอะไร
ฮะขาอ่อนขาอ่อนขาอ่อน อ๋อโอ้เพื่อน โอ้เพื่อน เพื่อนเอ้ย มันจะยิงกูก่อนเนี่ย
เพื่อนเอ้ยชิ รอไปรอไปรอไปเองอะไรเองอะไร
ครับดูนะสเต็ป EU ปั๊บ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 พี่สาวช่วยฟรี มึงโดนทิงกิ้งมา แม่งไม่เห็นด้วยซ้ำมึงดูดิไอ้เหี้ยมันเอากูอยู่เลยเอ้าเหี้ยช่วยกันตอนไหนวะไอ้เหี้ยกูไม่เห็นเลยวะเฮ้ยกูไม่เห็นเลยวะเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงช่วยกันตอนไหนวะ
แวกร้อนแวกร้อน
เฮ้ยแวกร้อนเหรอพี่สาวอยู่ไหมอยู่ไหมเอาเดี๋ยว โดดเจ๊
ไกลเก้าอี้เกิน
เจ๊เจ๊ เจ๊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  โอ้
คุณลำแล้วเอาไปไว้ตรงนั้นก็ได้ตรงหน้าต่างนะ
เฮ้ย กลัวอยู่ตรงไหนมึงคันเข้าไหมมึงคันเข้าไหมคันเข้าไหมเลยคันเข้าไหมเลยสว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 ย สวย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 คันเข้าไหมเลยคันเข้าไหมเลยคันเข้าไหมเลย ตายยากโหเชี่ยเกือบตายกูเกือบตายกูเกือบตายกูยังไหม โอเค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 
ระวังระวัง
โอเคโอเค
ประตูเปิดแล้วปะประตูเปิดแล้วปะ
โอเคโอเคโอเค
คนตัวรอดกับคนตัวรอดกับฉันลุกได้อยู่
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยมันอุ้มมันอุ้มมันอุ้ม
นุ่มเหรอโอเคกูรอมันแถบกูรอมันแถบทุกคน ว่าจับก่อนนะครับสวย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  สวยสวยสวยเร็ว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 บังกูหน่อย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 เฮ้ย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 ไอ้พวกไม่เจ็บนะเฮ้ย72 72 72
อะไรอะไรอ่ะ
เฮ้ยงงกันงงเฮ้ยเฮ้ยกู72คนจัดกู72คนจัดกู72คนจัดเอ้าเฮียกูแข็งเอ้าเฮียเฮียการพี่สาวแต่หน่อยเฮ้ยพี่สาวลำได้พี่สาวลำได้อุ้ยเดี๋ยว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 
มันติ้งกิ้งว่ะมันติ้งกิ้งว่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่สาวการพี่สาวเร็วใครอ่านเร็วการพี่สาว
มาอยู่มาอยู่
ว้าย ว้ายกูแข็ง